อ๋อนึกออกแล้วนะครับ วิ 3ของม.116นะฮะ คืออะไรนะฮะเมื่อกี้นั่งดู ดูนี้อินเทอร์เน็ต <laughs> ดูแล้วก็อ๋อ เป็นการล่วงละเมิดนะกฎหมาย นะฮะ ล่วงละเมิดกฎหมายของรัฐธรรมนูญ นะ ก็ มันยังไงมัน นะคือคนเขียนรัฐธรรมนูญก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญอ่ะเขาเข้าใจว่า รัฐธรรมนูญใหญ่สุดแล้วอย่างเงี้ย <laughs> แต่มันไม่นึกไม่ถึงว่าจะมีการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบ มันเปลี่ยนกันใหม่กันหมดเลยมันยิ่งใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญโดยผู้สั่งเปลี่ยนคือเจ้าของอำนาจอธิปไตย เพราะเจ้าของอำนาจอธิปไตย ได้พิจารณาเห็นแล้วว่า นะการใช้รัฐธรรมนูญเนี่ยแล้วเขียน รัฐธรรมนูญต่างๆออกมาเนี่ยทำให้ประชาชน นะครับ มีสภาพเป็น ประชาชนที่อดๆอยากๆอยู่อย่างแร้นแค้นแล้วก็เป็นทาสของยุคใหม่ เป็นทาสของยุคใหม่นะฮะระบบระบอบใหม่ ซึ่งรัฐธรรมนูญไม่มีทางที่จะปกป้องพิทักษ์ประชาชนได้เลย กลับทำให้ประชาชนตกอับตกลำดับตกชั้นมาเรื่อยๆ นะครับ ชนชั้นกลางก็กลายเป็นคนจนมากขึ้นรัฐธรรมนูญไม่ได้ช่วยอะไรเลยเห็นไหมฮะ ไม่ได้ทำให้ประชาชนมั่งคั่ง ปกป้องก็ไม่ได้ ได้แต่ใครได้แต่เล่นงานใครคิดต่าง นะเขียนเอาง่ายๆดื้อๆเขียนแบบมักง่ายคนเขียนรัฐธรรมนูญเขียนมักง่าย ใครไม่ตรงตามที่ รัฐธรรมนูญเขียนไว้ก็ถือว่าต้องเจอ7 ปี <laughs> มัน นะ เอาเป็นว่าผมยกตัวอย่างว่า เจ้าของอำนาจอธิปไตยนะศักดิ์สูงกว่า ดังนั้นรัฐธรรมนูญ ก็ตกไปอย่างเงี้ยง่ายกว่าอธิบายง่ายกว่าครับ เพราะฉะนั้นประชาชนทั้งหมดก็ส่งมา 30-40 ล้านใบ แค่นั้นรัฐธรรมนูญก็มีความหมายแล้ว <laughs> นะฮะ ง่ายๆอันนี้คือคนเขียนนะเขียนไม่เป็นไม่รู้เรื่องเขียนมักง่ายเขียนรวมๆเขียนขู่เอาไว้ใส่ข้อหาสูง เพื่อประชาชนจะได้ไม่เคลื่อนไหวอะไรทำให้รัฐบาล อยู่ยาวต่อไปเป็นการปกป้องพิทักษ์ตัวรัฐบาลนะไม่ใช่ตัวรัฐนะตัวรัฐบาล อย่างเงี้ยแล้วตัวรัฐบาลมันไปเปลี่ยนกลไกรัฐหมด เอาอย่างนี้ เอาแค่จบแค่นี้ผมเขียนอธิบายต่อแล้วนะฮะผมต้องไปทำงานเป็นคนแรงงานอยู่ครับมันไม่มีอะไรหรอกไอ้เนี้ยนะฮะ มันไม่เข้าเกณฑ์นะครับแล้วมันก็ต้องมีการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย กันอยู่แล้วเรื่องปกตินะฮะ แล้วฉีกมาถึง20ฉบับแล้วฉบับ20ท่านก็จะไม่เอากันอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ดังนั้นงานผมมันไม่เข้าเกณฑ์นะไม่เข้าเกณฑ์นะเพราะนักร้องก็ โปรดมีสติด้วยนะครับ ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ